สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาเฉลยการบ้านนะคะ ข้อที่หก โจทย์ก็ให้หารัศมีและช่วงการลู่เข้าของอนุกรมกำลังตัวนี้นะคะ อ่าอันดับที่หนึ่งนะคะ เรามาดูหน้าตาของตัว an ข้างหลังนี้นะคะคือ an เพราะนั้นเราใส่ an ก่อนคือ n ส่วนสองกำลัง n คูณ x ลบหนึ่งกำลัง n จะเห็นว่าเรามีกำลัง n อยู่ นะที่สองตำแหน่ง แต่ตำแหน่งข้างหน้าไม่มีกำลัง n เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรจะไปถอดรากที่ n นะคะ ให้ใช้อัตราส่วน เพราะนั้นเวลาเราหาอัตราส่วนเนี่ยใช้อัตราส่วนก็จะไปกำหนด n นะคะ ตรงไหนที่เป็น n เราจะเปลี่ยนเป็น n บวกหนึ่ง ตัวไหนเป็นค่าคงที่ปล่อยไว้เหมือนเดิม ตรงไหนเป็น n ที่ไฮไลท์นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น n บวกหนึ่งนะคะ ส่วนไหนเป็นตัวแปร x ก็ให้เหมือนเดิม ยกกำลังเปลี่ยนตาม n นะนี่คือหน้าตา an บวกหนึ่งนะคะ แล้วคราวนี้จากที่เรารู้ว่า กำหนดค่า L คือลิมิต a ที่ n บวก หนึ่งส่วน a ที่ n นะคะแล้วใส่ลิมิต n เข้าสู่อนันต์อันนี้จะต้องใส่ตัวค่าสัมบูรณ์นะคะ เพราะว่าป้องกันนะคะตัว an หรือ an บวกหนึ่งที่เป็นลบนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมา ทำให้อยู่ในรูปเศษส่วนนะคะ ก็จะเป็น n บวกหนึ่งหารด้วยสองกำลัง n คูณสองกำลังหนึ่งแล้วก็ คูณ x ลบหนึ่ง กำลัง n แล้วก็ x ลบหนึ่งกำลังหนึ่งนะอันนี้คือส่วนของ an บวกหนึ่งนะคะ จากนั้นเปลี่ยนหารนะคะ ที่เราจะหาร an ใช่ไหมคะ ก็เปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษ เป็นส่วน อ่าได้หน้าตานี้เนาะเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วนะคะ กับเศษเป็นส่วนแล้วก็ เทอมที่เราจะ ตัดกันได้ก็จะมีสองกำลัง n อ่าอันนี้หายไป x ลบหนึ่งทั้งหมด กำลัง n หายไป เหลือแต่ลิมิต n เข้าสู่อนันต์ ค่าสัมบูรณ์ยังอยู่นะคะ เพราะนั้น ตัวข้างบนจะเป็น n บวกหนึ่งส่วนข้างล่างจะมีสอง ตัวนี้ด้วยนะ สองคูณกับตัว n ที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็จะมี x ลบหนึ่งกำลังหนึ่งนะอันนี้ก็เหลือแค่นี้ ตัดทอนแล้วเหลือแค่นี้นะ คราวนี้เราจะใส่ลิมิตให้กับใครคะ ใส่ได้เฉพาะเทอมที่มี n เทอมที่ไม่มี n นะคะ ก็จะมีหน้าตาเดิม เพราะฉะนั้น x ลบหนึ่งจะติดค่าสัมบูรณ์เอาไว้ เพราะว่ามันคือตัวแปร x ไม่เกี่ยวกับ n นะคะ ตัวที่เราใส่ลิมิตนะคะอ่าเราจะใส่ลิมิตให้ใครสรุป เราจะใส่ลิมิต n เข้าสู่อนันต์ให้กับ n บวกหนึ่งส่วนด้วย สอง n แค่นี้นะคะ ซึ่งลิมิตที่อนันต์ของตัว n กำลังหนึ่งสังเกตตรงนี้ n กำลังหนึ่งเหมือนกัน ในเมื่อนะในเมื่อหน้าตาของดีกรีบนกับดีกรีล่างมีค่าเท่ากันคือกำลังเท่ากันนะคะคำตอบของลิมิตที่อนันต์ก็จะตอบอะไร เราก็จะตอบเป็นสัมประสิทธิ์ตัวบนใช่ไหมคะ ก็คือ n กำลังหนึ่งเนี่ยคูณอยู่กับหนึ่งใช่ไหมก็จะได้หนึ่งตัวข้างล่างก็จะหารด้วยสองเราก็จะได้เป็น x ลบหนึ่งหารสองอันนี้คือค่า L ที่ได้นะเมื่อเราได้หน้าตา L เสร็จ เรามาพิจารณาช่วงการลู่เข้านะคะ เพราะนั้นอนุกรมกำลังจะลู่เข้าเมื่อไหร่ มันจะลู่เข้าเมื่อค่าสัมบูรณ์เมื่อตัว L นะคะซึ่งอยู่ในรูปหน้าตานี้นะคะเมื่อ L น้อยกว่าหนึ่งใช่ไหมหรือเราเขียน L เป็นค่าสัมบูรณ์ x ลบหนึ่งหารสองน้อยกว่าหนึ่งถูกไหมคะก็คือแทน L ตัวเนี้ยลงไป แล้วก็น้อยกว่าหนึ่งจากนั้นให้เรานะคะพยายามย้ายข้างเพื่อให้ x ลบหนึ่งไม่มีส่วนที่เป็นสองก็โดยการเอาสองขึ้นคูณหนึ่งสองคูณหนึ่งได้สองจากนั้นแกะกล่องค่าสัมบูรณ์โดยใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่านะคะสองอยู่ตรงนี้แล้วก็ไปหาตัวที่เป็นตรงข้ามกับสองคือลบสองไปจากนั้นไม่อยากเห็นเลขหนึ่งนะลบหนึ่งตรงนี้ก็แสดงว่าเราจะย้ายหนึ่งไปบวกทั้งซ้ายและขวานะคะก็จะกลายเป็นสองบวกหนึ่งลบสองบวกหนึ่งนี่คือหน้าตาของอตัวช่วงที่ลู่เข้าแน่นอนนะคะก็ได้ช่วงลบหนึ่งมากกว่าลบหนึ่งนะแต่น้อยกว่าสามตรงนี้เขียนเส้นจำนวนรอได้เลยว่าอ่าโอเคเรารู้แล้วลบหนึ่งถึงสามส่วน center นะคะหรือจุดศูนย์กลางอยู่ที่เลขบวกหนึ่งเลขบวกหนึ่งจะเป็นตรงกลางถามว่ารัศมีกี่หน่วยมันก็นับไปผ่านหนึ่งแล้วไปสองแสดงว่า radius ตอนนี้เราตอบได้แล้วคือสองหน่วยก็คือห่างข้างละสองนะคะตอบ R ได้เลยรัศมีการลู่เข้าคือสองตอบไปเลย อ่าประเด็นก็คือในช่วงที่อยู่ช่วงปลายเนี่ยใช่ไหมคะช่วงปลายของเราเนี่ยมันลู่เข้าหรือไม่ก็คือซ้ายและขวาตรงนี้เนี่ยมันคือจุดที่เราต้องมานั่งพิจารณาเพิ่มเติมนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เราได้หน้าตาของรัศมีการลู่เข้าแล้วเรียบร้อย ครูก็จะตัดมาทางซ้ายแล้วเราไปพิจารณานะคะคราวนี้จะพูดถึงช่วงแล้วนะช่วงของการลู่เข้านะคะอ่าขอตัดตรงนี้เนาะพิจารณาจุดที่หนึ่งนะคะเราจะระบายสีทึบหรือเปล่า มาดู x ที่ลบหนึ่งก่อนนะที่ตำแหน่งลบหนึ่งให้เราเอา x ลบหนึ่งไปใส่ในโจทย์นะคะ summation n ตัวนี้นะแทนลงไปเนาะจะได้ summation n หารด้วยสองกำลัง n แล้วก็คูณด้วยอะไรคะ x ลบหนึ่งกำลัง n อ่าซึ่ง x เราเป็นลบหนึ่งแล้วก็ลบหนึ่งกำลัง n ตามที่ระบุแทน x เข้าไปนะคะตรงนี้ n ของเราสตาร์ทที่เลขอะไรไปดูที่โจทย์อ่า n เราเริ่มที่หนึ่งแล้วก็ใส่หนึ่งเป็นต้นไปงั้นสิ่งที่เราทำก็คือลบหนึ่งเจอกันนะคะก็จะกลายเป็นลบอะไร ลบสองกำลัง n ใช่ไหมอ่าเห็นหน้าตาลบสองกับสองคล้ายๆกันเนาะมีกำลัง n ทั้งคู่ทำยังไงอีก จัดลบสองแยกตรงนี้ออกมาเป็นลบหนึ่งคูณกับบวกสองทั้งหมดกำลัง n ใช่ไหมคะโอเคไหมอันนี้เราแบ่งลบสองมาเป็นรูปผลผลคูณนะคะพยายามเอาสองเอาไว้เพราะเราต้องการสองกำลัง n นะเพื่อจะมาตัดเนาะเบ็ดเสร็จก็คือจะได้ summation n ตัวหน้าสีดำแล้วก็ลบหนึ่งต้องกำลัง n นะคะแล้วสองก็กำลัง n ด้วยหารด้วยกัน เราจะได้หน้าตานี้เพื่อที่จะอะไรตัดทอนสองกำลัง n ออกไปนะคะอ่าสรุปตรงนี้ได้ summation n คูณด้วยลบหนึ่งกำลัง n ก็จะเป็นอนุกรมลักษณะบวกลบบวกลบนะคะถ้าเราอยากเขียนก็คือลบหนึ่ง n เป็นหนึ่งติดลบ n เป็นสองเลขบวกสอง n เป็นสามติดลบสาม n เป็นสี่บวกสี่มันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะลักษณะเช่นนี้นะคะเรียกว่าเป็นอนุกรมสลับซึ่งรู้รู้อะไรเราดูค่า n นะคะ n นี่ก็จะมากขึ้นเรื่อยๆแล้วตอบไปได้ด้วยว่าบวกกันเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเป็นอนุกรมสลับที่ลู่ออกแสดงว่าจุดปลายซ้ายไม่ต้องไประบายสีทึบนะคะอ่าตัดกลับมาที่จุดขวามือ จุดขวามือเหมือนกันนะคะ เอาไปแทนในโจทย์ summation นะคะ n แทน x เป็นเลขสามลบด้วยเลขหนึ่งทั้งหมดกำลัง n หารสองกำลัง n ตัวนี้จะไม่ต้องจัดอะไรเยอะเพราะว่าสามลบหนึ่งนะคะ เป็นสองกำลัง n แล้วทำให้เราได้สองกำลัง n ตัดกันอ่ะสรุปตรงนี้ได้ summation n นะคะ ซึ่ง summation n เนี่ยเราตอบได้ไหม ก็คืออนุกรมนี้จะเป็นหน้าตาอะไรหนึ่งบวกสองบวกสามบวกไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เป็นอนุกรมลู่ออก แสดงว่าจุดปลายซ้ายกับขวานี่ลู่ออกหมดเลยนะคะทำให้เราได้คำตอบว่าอะไรคะ ช่วงการลู่เข้าคือใส่ค่า x นะ แสดงว่าเปิดทั้งคู่ใช่ไหมคะ ถ้าช่วงเปิดให้ใส่วงเล็บไม่ใช่ปีกกานะ เป็นวงเล็บธรรมดานะในช่วงการลู่เข้าคือช่วงเปิดลบหนึ่งแล้วก็เปิดสามนะคะอ่ะสำหรับข้อที่หกก็จบไปแล้ว เดี๋ยวเรามาต่ออีกสักข้อหนึ่งเนาะ เป็นข้อที่เราทำเฉลยข้อที่เจ็ดไปด้วย อันนี้ก็เช่นกันนะคะ มานั่งดูหน้าตา เอ เอ็น หน่อยนะ เอ เอ็น คืออะไรก็ดูที่โจทย์นะคะ เหมือนเดิมนะ เอ เอ็น ตัวนี้ไม่ได้ยกกำลัง n ที่ข้างล่าง ฉะนั้นไม่ควรหาถอดรากที่ n เนาะ ก็กำหนด เอ เอ็น กับอะไรคะ ใช้อัตราส่วนจะดีกว่านะครูก็จะไฮไลท์สีตรงตำแหน่งที่ต้องเปลี่ยนนะคะ อ่า เอ เอ็น คือตรงนี้ ถัดมา เอ เอ็น บวกหนึ่งคือใคร ตรงนี้ต้องเขียนนะ อ่า เอ เอ็น บวกหนึ่งคือใคร เราก็จะเปลี่ยนใครคะ เปลี่ยนตัวที่เป็นตัว n เนาะ จาก n ก็เพิ่มขยับเป็น n บวกหนึ่ง จาก n ขยับเป็น n บวกหนึ่ง ที่เราเปลี่ยนเป็นนี้เนาะ แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งจากไหน จากของเดิมที่มันมี อ่ะ ขอสีดำตรงนี้ ก็แสดงว่าตรงนี้เป็นอะไร x ลบสามกำลัง n บวกหนึ่งหารด้วย n บวกสองไปเลยเนาะ โอเคนะคะ ได้หน้าตานี้แล้ว จากนั้นเดี๋ยวเราไปต่อนะว่า แล้วเราจะเขียน L ในรูปของอัตราส่วนยังไงนะคะอ่ะจาก L ที่บอกว่าลิมิต n เข้าสู่อนันต์ อย่าลืมใส่ absolute ด้วย a ตำแหน่ง n บวกหนึ่งเอา n บวกหนึ่งขึ้นบนนะคะ อันนี้ต้องจำค่า L ตัวนี้ไว้นะ คราวนี้ก็จะใส่นะคะเมื่อจากมันเป็นเศษซ้อนเหมือนเดิมครูจะเอา x ลบหนึ่งอ่าโทษที x ลบสามกำลัง n แล้วก็คูณด้วย x ลบสามกำลังหนึ่งให้ดูนะหารด้วย n บวกสอง เปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะกับเทอม an นะคะข้างบนก็จะเป็น n บวกหนึ่งแทน ข้างล่างจะเป็น x ลบสามทั้งหมดกำลัง n จะเห็นว่าตัวนี้เราจะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนแล้วนะ แล้วเราก็ตัดทอนอะไรได้บ้างได้แค่เทอมเดียวนะคะ อ่าใส่ลิมิตเข้ามา คนที่จะต้องใส่ลิมิตแล้วถูกใส่แทนค่าคือลิมิต n บวกหนึ่งส่วนด้วยอะไรคะ n บวก สองส่วนตัวที่ไม่เกี่ยวกับลิมิตก็คือตัวค่าสัมบูรณ์ x ลบสามกำลังหนึ่ง ไม่เกี่ยวกับการใส่ลิมิตคนที่เกี่ยวข้องกับลิมิตมีแค่เทอมนี้ นี่ไม่เกี่ยวคนไม่เกี่ยวก็ใส่ค่าสัมบูรณ์ทิ้งเอาไว้นะ นั่นคือ L ของเราละอ่ะทีนี้เทคลิมิตนะคะดีกรีบนล่างเท่ากันไหม เท่ากันอีกแล้วเพราะนั้นก็จะตอบอะไรสัมประสิทธิ์ของตัวบนหารด้วยตัวล่างคือหนึ่ง ส่วนหนึ่งแล้วคูณด้วยค่าสัมบูรณ์ x ลบสามนั่นคือ L ของเรา L นี้ง่ายเลยนะได้แค่ค่าสัมบูรณ์นั้นอนุกรมกำลังจะลู่เข้าเมื่อไหร่ เมื่อ L น้อยกว่าหนึ่งใช่ไหมคะหรือแทน L เป็นอะไร ค่าสัมบูรณ์ x ลบสามน้อยกว่าหนึ่งก็ไปแกะค่าสัมบูรณ์ง่ายๆเลยแกะง่ายมากนะคะก็แกะไง x ลบสามมากกว่า อ่ามากกว่าลบหนึ่งน้อยกว่าลบน้อยกว่าบวกหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะแกะ แกะกล่องตัวนี้นะคะก็จะใส่ตัวที่ตรงข้ามข้างซ้าย คือลบหนึ่งแล้วก็ใส่ตัวบันเดงที่เลขหนึ่ง แก้อ่ะสมการที่หนึ่งเอาสามไปบวกทางซ้ายกับทางขวาเพื่อให้เลขสามหายไปเนาะ นึกออกไหมคะอันนี้ทำไมสามหายไปเพราะว่าเดิมเรามี x ลบสามใช่ไหม แล้วถ้าเราเอาสามไปบวกทั้งอ่ะสมการซ้ายขวาจะเห็นว่าลบสามเจอสามเหลือแค่อะไรเราจะเหลือแค่ x นะคะ ตรงนี้มีใครงงก็ นะเคลียร์ตรงนี้ให้แล้วแสดงว่า x อยู่ในช่วงมากกว่าสองน้อยกว่าสี่นั่นคือ เราจะตอบ radius ได้แล้วคือรัศมีเนาะ ก็ตรงนี้ center หรือศูนย์กลางจะอยู่ที่เลขบวกสามนะคะ อ่ะบวกสามอยู่ตรงกลางขยับมาซ้ายสองขยับขวาสี่แสดงว่ารัศมีก็คือกลางไปกี่หน่วย อ่าหนึ่งหน่วยนะคะได้ r คือหนึ่งหน่วยนะคะเพราะนั้นเราตอบเลยรัศมีการลู่เข้าคือหนึ่ง ตอบตรงนี้ก็ได้ได้แล้ว ต่อไปเรามาพิจารณาที่จุดปลายซ้ายกับขวานะคะอ่าพิจารณาเหมือนเดิมเหมือนกับข้อที่แล้ว พิจารณาที่ไหนที่สองกับที่สี่นะคะ ซึ่งยังคงเป็นจุดที่เรา question mark ว่ามันจะลู่เข้าหรือเปล่าเนาะ ที่สองเราแทนอะไรคะ เราแทน x เป็นสองลงไปในโจทย์ของเราเนาะก็คือ summation ด้านบนสุดนะคะ แทน x เป็นสองเนาะ โจทย์มันสามแล้วก็ยกกำลัง n เหมือนเดิมนะคะทำเหมือนเดิมเลยนะก็คือแทน x เป็นเลขบวกสองลงไปนะ หารด้วย หารด้วยในที่นี้เขาหารอะไรแล้วก็หารตามโจทย์นะก็ดึงโจทย์เอาไว้นะ พยายามทำเหมือนเดิมเลยนะ อ่าแทนลงไปนะคะลบสามหารด้วย n บวกหนึ่งนะ ยกกำลัง n ด้วย อ่าซึ่งเมื่อเราแทนสองลงไปนะคะสองไปหักหักไปสามก็จะเหลืออะไร ลบหนึ่งใช่ไหมกำลัง n อ่ะมาเจอชุดหน้าตานี้นะคะ บอกได้เลยชุดนี้ก็คือนะคะ n เป็นหนึ่ง n เป็นสองอะไรก็เหมือนเดิมก็คือติดลบ ติดบวก ติดลบ และติดบวกไปเรื่อยๆ สลับกัน เพราะนั้นเป็นอนุกรมชนิดสลับ ที่ครูเคยบอก อนุกรมสลับตัวนี้นะคะ ถ้าเราจะทดสอบก็ทดสอบได้ แต่มันก็คือ pattern เดียวกันกับลบหนึ่งกำลัง n ส่วน n นั่นเองนะคะ เป็นตระกูลเดียวกัน แต่ว่ามันเริ่มต้นที่ลบหนึ่งส่วนสองเฉยๆ เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นอนุกรมสำหรับสลับลู่เข้า เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งเรามีวิธีเช็คสลับลู่เข้ายังไง คุณดูนะว่า A ที่ตำแหน่ง n นะคะ มันมีขนาดใหญ่กว่า A ที่ตำแหน่งถัดไป ถูกไหมเช่นคุณดูหนึ่งส่วนสองกับหนึ่งส่วนสามนะคะ มันจะมากกว่าไปเรื่อยๆ เพราะนั้น เทอมที่มากกว่าที่มากกว่ามันก็คือเทอมแรก แล้วก็ค่อยๆ ขยับไปน้อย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 ลงนะแล้ววิธีการทดสอบอนุกรมสลับอีกชุดหนึ่งก็คือลิมิตของมันนะ an เนี่ย เมื่อเข้าสู่อนันต์มันมันคือศูนย์ใช่ไหมในที่นี้ก็คือลิมิตของเศษ หนึ่งส่วน n บวกหนึ่งนะคะ an ในในชุดของสลับนี้นะ หนึ่งส่วน n บวกหนึ่งมันเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเช็คสองข้อนี่แหละ แต่ถามว่าถ้าเราจำได้เลยก็คือมันคือสลับลู่เข้า มันคล้ายๆ pattern ลบหนึ่งกำลัง n ส่วน n นั่นแหละที่บอกว่าอนุกรมสลับที่ควรจะทราบนะคะอ่ะเป็นว่าตรงนี้ลู่เข้าเนาะ อ่ะมาพิจารณาอีกจุดปลายนะคะ ก็พิจารณาที่ x คือเลขสี่ นะคะสี่ลบออกไป สาม ทั้งหมดกำลัง n ส่วนด้วย n ใช่ไหมคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ มันจะเป็นก็คือเป็นตระกูลเดียวกับ P series มันก็คืออนุกรม P ยกกำลัง P ของเราเนาะ P เป็นถ้า P เป็นหนึ่งแสดงว่าอะไรไม่ได้มากกว่าหนึ่งใช่ไหมคะไม่ได้มากกว่าหนึ่งแสดงว่าอนุกรม P ตัวนี้ลู่ออกเป็น P ที่ลู่ออกนะคะ หน้าตานี้เนาะอ่าได้แล้วลู่เข้าทางซ้ายนะคะ และลู่ออกทางขวา เราก็จะมาสรุปช่วงเนาะฉะนั้นช่วง x นะคะอนุกรมลู่เข้าที่เลขสองแต่ว่าลู่ออกที่เลขสี่ก็จะอ่านี่เฉลยทั้งสองตัวเข้าใจอะไรนะคะก็หนึ่งซักสามารถซักถามได้นะคะในเฟซกลุ่มเราก็ซักถามได้หรือสองนะคะก็รับชมวิดีโออีกสักรอบหนึ่งนะคะก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็คงจะแค่นำเสนอเฉลยนะคะเฉลย homework ที่ทำมาเนาะแล้วเดี๋ยวไงติดตามในเรื่องต่อไปนะคะสวัสดี